สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจหรือมีความชอบเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์นะคะ สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถามตอบได้ที่ไลฟ์สดรายการคนบ้าดวง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่แอปแดงช่องโหราพญายักษ์ช่องนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถจะเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ปุ่มไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะ จะมีนะคะหน้าปกเป็นหัวข้อต่างๆเลยนะคะ สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนสิงหาคมนะครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารจะย้ายราศีดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมจะกลับมาเดินเป็นปกติและดาวศุกร์ที่โดนดาวเสาร์เล็งจะย้ายราศีสักทีหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับชมรับฟังกันครับก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมครับตอนนี้ช่องทางการติดต่อของอาจารย์ยักษ์ตอนนี้เปลี่ยนจาก ไลน์ธรรมดาเป็น ไลน์ แอดแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดพญายักษ์มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย P A Y A Y A K ครับแอดพญายักษ์ครับเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อดูดวงส่วนตัวสมัครเรียนขอฤกษ์มงคลหรือจะสนับสนุนรายการก็ได้ในตอนนี้นะครับรายการโหราพญายักษ์มี product สำหรับรายการแล้วนะครับซื้อไปอุดหนุนลองไปใช้กันได้ครับหอมการันตีครับสดชื่นด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับภาพรวมสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภกันในช่วงนี้ดาวประจำตัวครับจะย้ายราศีในวันที่สองสิงหาคมดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกันแน่นอนครับท่านจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่และมีปัญหาในเรื่องการงานด้วยเพราะตัวดาวเสาร์เองโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวครับโดนดาวเสาร์เล็งทำให้ท่านจะมีปัญหาทางด้านจิตใจการเงินการงานความรักและสุขภาพเท่ากับเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ดีมากๆเลยสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภแต่ยังมีมุมดีอยู่คือ ดาวการงานซึ่งเป็นดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เบื่อไม่เซ็งไม่ท้อเสียก่อนอาจารย์ว่าอุปสรรคต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายท่านได้ก็สามารถที่จะกลับมาดีเหมือนปกติได้เพียงแต่ว่าจะเป็นเดือนที่มีอุปสรรคมีปัญหาจะโดนทั้งอิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งประกอบกับดาวการเงินเองเป็นดาวพุธในช่วงแรกดาวพุธโคจรถอยหลังครับหลังจากวันที่สิบสองสิงหาดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติด้านการพูดการคุยการเจรจาใดๆต่างๆเริ่มดีขึ้นและที่สำคัญครับทั้งเรื่องการเงินและเรื่องบริวารรายได้หลักรายได้เสริมดีขึ้นทั้งหมดเลยหลังจากดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติและดาวพุธเองในช่วงหลังจากวันที่สิบสองสิงหาดาวพุธเสวย ราชาฤกษ์ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ว่าเรื่องรายได้หลังจากนี้ต่อไปจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วครับวันที่ สิบสาม สิงหาดาวเกตซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะและดาวมรณะเองก็โคจรทับตัวอยู่ประกอบกับเจอกับดาวมฤตยูที่นะครับอยู่กับดาวมรณะด้วยเท่ากับว่าตั้งแต่วันนี้นะครับไปอีกหกสิบวันท่านจะต้องระวังก็ตีง่ายๆคือกันยาตุลาประมาณสิบสามตุลานะครับต้องระวังถึงตรงนั้นเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดสิงหาครับดาวพันธุซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งเกษตรนะครับสำหรับใครที่ลุ้นเรื่องตำแหน่งอยู่อาจารย์ว่าก็พอมีได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำว่าไม่ให้ไปไปแล้วจะเหนื่อยลำบากแล้วก็นะครับสังคมรอบข้างไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะจันทร์นะอ่ะเพราะดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ก็เล็งกับดาวเสาร์เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นมีอะไรทำไปอาจารย์ว่าสิ่งที่มีอยู่ก็อย่างน้อยครับยังมีความสำเร็จหรือเราปรับตัวกับตรงนั้นได้ครับและหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์ ย้ายราศีทีนี้ดาวศุกร์ไม่โดนดาวเสาร์เล็งแล้วท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะมีความคิดย้ายงานเปลี่ยนงานหรือมีการเปลี่ยนเกี่ยวกับด้านการกระทำทัศนคติหรือสิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับในช่วงที่ดาวราหูเล็งกับดาวศุกร์ในช่วงนี้ครับและแน่นอนครับเดี๋ยวดาวพุธจะย้ายวันที่หนึ่งนะครับกันยายนเพราะฉะนั้นนะครับใครที่รอเงินอยู่นะครับติดขัดมีปัญหาอาจารย์ว่าหลังจากสิบสองสิงหาเริ่มดีขึ้นและนะครับหลังจากวันที่หนึ่งกันยาทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะหมดทุกหมดโศกเกี่ยวกับเรื่องรายได้หลังจากวันที่สิบเก้ากันยายนครับและในส่วนของนะครับตรงนี้อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักและในเดือนนี้ครับระวังเรื่องความรักสักหน่อยนึงครับแม้ว่าดาวอังคารจะไม่โดนดาวอะไรทำร้ายแต่ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เมื่อโดนดาวเสาร์ทำร้ายอย่างไรเสียท่านจะมีปัญหาเรื่องความรักแน่นอนครับไม่มากก็น้อยครับประคองกันนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับภาพรวมครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับในเดือนนี้ยังไม่มีดาวอะไรนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารจะย้ายเข้าไปครับดาวการเงินเองในช่วงนี้โคจรถอยหลังและดาวศุกร์โดนดาวเสาร์เล็งตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมทำให้เรื่องรายได้มีปัญหาจัดๆเลยครับ คุยสื่อสารไม่รู้เรื่อง ปากเราไวเกินไป เราตอบไวเกินไปทำให้เสียประโยชน์หรือขาดทุนกำไรแถมมีอุปสรรคมีปัญหามีคู่แข่งโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งโดนอิจฉาโดนเตะตัดขาโดนเลื่อยเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับในเดือนนี้ท่านจะโดนทั้งหมดที่กล่าวมาเลยครับยังดีที่ดาวการงานซึ่งเป็นดาวราหูนั้นอยู่ในภพลาภะอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าท่านค่อยๆแก้ไปทีละเปาะใจเย็นๆอาจารย์ว่าจะสามารถผ่านเรื่องไม่ดีตรงนี้ไปได้ครับและ ดาวการเงินจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ สิบสอง สิงหาและเสวยราชาฤกษ์ด้วยถ้าท่านอยากจะซื้อของมีราคาอยากจะมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินซื้อของอาจารย์แนะนำว่าจะเป็นในช่วงหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาเวลาบ่ายสามแต่ไม่เกินวันที่ สิบแปด สิงหาเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าในช่วงนี้ สี่ วันนี้ดาวพุธไม่ติดพิษและดาวพุธนั้นเสวยราชาฤกษ์เมื่อดาวเสวยราชาฤกษ์แบบนี้ถ้าจะซื้อของในช่วงนี้มีความจำเป็นจริงๆก็สามารถซื้อได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับและในช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นอยู่ด้วยกันดาวอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งมหาจักรเมื่ออยู่กับดาวพุธแบบนี้อาจารย์มองว่าถ้าใครนะครับ มีเป็นพวกรายได้เสริมเป็นพวกทำงานเป็นจ็อบๆในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้หารายได้ประจำที่มีเงินเดือนแน่นอนทำไว้สักนิดหนึ่งแล้วค่อยเอารายได้หลักของเรากลับไปเป็นรายได้เสริมจะดีกว่านี้ครับเพราะเดี๋ยวพุธก็จะโดนดาวเสาร์เล็งพุธก็จะโดนดาวราหูเล็งแต่ยังดีว่าในช่วงนั้นดาวพุธนั้นอยู่ในมุมที่ดีเท่ากับเดือนนี้หลังจาก สิบสอง สิงหาทุกอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแต่ด้านสุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ดีเลยครับเพราะดาวเสาร์นั้นโดนดาวศุกร์เล็งและหลังจากนั้นครับวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับและวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์ย้ายราศีอังคารย้ายราศีอังคารเป็นดาวคนรักและอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศสำหรับใครที่รอนะครับข่าวดีจากต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองก็น่าจะมีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องตรงนั้นและมีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาไปด้านการเงินจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับส่วนนะครับอังคารที่เป็นดาววินาศอาจารย์ว่ามันจะให้คุณมากกว่าก็คือจะมีโชคแบบไม่คาดคิดจะมีโชคแบบไม่คาดฝันในช่วงเวลาดังกล่าวครับดูแล้วนะครับด้านจิตใจหนักสุดอย่าตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในช่วงนี้ครับเพราะในช่วงแรกดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์หลังจากนั้นดาวศุกร์ก็เล็งกับดาว ราหูครับเป็นช่วงที่การเงินและค่อยๆเริ่มดีขึ้นส่วนการรับลูกน้องก็จะเป็นช่วงเดียวกันครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบแปดเวลา สิบเอ็ดโมงนั่นเองครับอ่ะต่อมาเรามาดูเรื่อง นะครับ สุขภาพและอุบัติเหตุกันอาจารย์อยากจะเรียนให้ทราบเลยครับว่าในเดือนนี้ต้องระวังตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับเพราะดาวมรณะคือดาวพฤหัสนั้นโคจรอยู่กับดาวมฤตยูและดาวเกตย้ายเข้ามาในวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับทำให้ท่านนั้นมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุทั้งนะครับจะใช้ชีวิตปกติหรือจะใช้ชีวิตไม่ปกติก็มีเกณฑ์เพราะนั้นอย่าประมาทอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะครับและอาจารย์มองว่าดาวมรณะที่โคจรทับตัวนั้นจะเกิดกับท่านแน่นอนไม่มากก็น้อยส่วนอวัยวะนั้นระวังทุกจุดเลยดาวประจำตัวท่านโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของตัวท่านสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่และสุขภาพของรถยนต์ก็คือระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ยิ่งในช่วงแรกดาวพุธโคจรถอยหลังอ่านป้ายให้ดีจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูกระจกข้างให้ดีนะครับมีมีเกณฑ์คือท่านจะไปเฉี่ยวไปชนไปตัดหน้าคนอื่นเขาหรือเลี้ยวเข้าซอยผิดหรือไปทางลำบากอะไรลักษณะนั้นให้ระวังตรงนี้เป็นหลักเลยครับเรื่องอื่นเนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องความรักมันก็ไม่ต้องมีอยู่แล้วล่ะในช่วงนี้นะครับดาวเล็งกันขนาดนี้เรื่องการเงินค่อยๆเริ่มดีขึ้นแต่เรื่องสุขภาพเป็นอะไรที่ต้องระวังสุดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงเดือนกันยาดาวมฤตยูจะถอยหลังในช่วงเดือนตุลาดาวพฤหัสจะถอยหลังเกณฑ์ดาวแบบนี้มุมดาวแบบนี้ไม่ดีมากๆเลยครับต้องระวังแนะนำให้ไปปล่อยชีวิตครับจะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยไก่ปล่อยวัวอะไรก็ได้แนะนำให้ไปทำบ้างมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากครับหรือจะให้ดีทำน้อยๆแต่ทำทุกเดือนก็จะดีมากเลยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเท่ากับว่าเดือนนี้ระวังสุขภาพไปสามเดือนครับก็คือสิงหากันยาแล้วก็ตุลาครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับสำหรับใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานอาจารย์ว่ามีมุมที่พอจำได้ทำได้อยู่เล็กน้อยคือหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาเป็นต้นไปให้ดาวศุกร์ไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายถ้าอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานจริงๆแต่ในช่วงที่ถ้าจะไปต่อรองแล้วได้เงินดีที่สุดจะเป็นช่วงนะครับวันที่สิบสองเวลาบ่ายสามจนถึงวันที่สิบแปดเวลาสิบเอ็ดโมงแต่ถ้ามันมีเหตุนะครับจะต้องย้ายก่อนหน้านั้นนะครับตัวดาวศุกร์นั้นจะได้วรโคตมะนวางและ ตัวดาวพุธจะเดินเสวยราชาฤกษ์จะเป็นในช่วงวันที่ สิบสาม เวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่ สิบหก เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ในช่วงนี้ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เลือกไม่ได้จริงๆก็จะเป็นช่วงนี้สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานหรือจะเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆได้ดาวการเงินกลับมาเดินเป็นปกติดาวศุกร์เองเสวยวรโคตมะนวางดาวการงานเองเสวยราชาฤกษ์ได้ครับในช่วงนี้ก็เท่ากับว่ามีด้วยกันสองช่วงคือช่วงแรกนะครับอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบสาม สิงหาเวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่ สิบหก นะครับสิงหาเวลาหนึ่งทุ่มและอีกหนึ่งช่วงครับคือในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปแล้วครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับการย้ายงานทีนี้นะครับลักษณะงานนะครับด้วยดาวการงานเองโคจรอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นท่านจะมีสิทธิ์ได้งานค่อนข้างสูงครับแต่เป็นงานแบบด้านการบริการเป็นงานที่นะครับคนอาจจะไม่เยอะนักแต่ว่ายอดขายเยอะอะไรลักษณะนั้นครับและนะครับใครที่รอเรื่องงานต่างประเทศอยู่หลัง ยี่สิบเจ็ด สิงหาไปมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะครับแต่ด้วยความที่ดาวมันนะครับทำมุมเละเทะแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคนที่สัมภาษณ์คนที่เรียกไปทำงานถ้าคนที่เรียกท่านไปทำงานหรือดึงท่านไปทำงานไม่ได้ทำงานร่วมกับท่านแนะนำว่าไม่ให้ไปเช่นนะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัทเรียกท่านไปทำงานแต่ว่าท่านต้องไป under เจ้านายอีกคนนึงอะไรเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์นะครับโดนบีบโดนทำร้ายโดนกลั่นแกล้งได้เพราะว่าอย่างไรเสียดาวเสาร์ก็ยังเล็งดาวศุกร์อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวการรับลูกน้องถ้าอยากได้ลูกน้องดีๆก็เป็น สิบสอง สิงหาไม่เกิน สิบแปด นะครับสิงหาในช่วงนั้นส่วนการลงทุนเปิดกิจการไม่มีให้เลยครับส่วนการนะครับลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงที่นะครับ สิบสองถึงสิบแปด พอได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับดูแล้วประคองไว้ตกงานอยู่พยายามหางานเป็นฟรีแลนซ์พยายามหารายได้ประจำไว้สักนิดหนึ่งครับอ่ะสุดท้ายครับเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับในช่วงแรกดาวอังคารเป็นประดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ซึ่งอาจารย์ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วนะครับเพราะศุกร์ที่เล็งกับเสาร์ต่อให้อังคารดีอย่างไรมันก็จะเป็นรักที่มีอุปสรรครักที่มีปัญหารักที่อ่าใครๆก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพาไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็ไม่ชอบพาไปให้พ่อแม่ดูพ่อแม่ก็ไม่ชอบนะครับใครๆก็ไม่รักใครๆก็ไม่ชอบไอ้รักที่เป็นแบบทุกคนไม่ชอบเนี่ยมันไปด้วยกันลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่ใช่เรื่องสองคนนะครับมันเป็นเรื่องของหลายๆอย่างประกอบกันเพราะฉะนั้นนะครับไม่แนะนำเลยถ้าใครโสดอยู่โสดอีกหน่อยเถอะนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์ย้ายในวันที่ยี่สิบเจ็ดและดาวอังคารก็ย้าย ราศีทีนี้นะครับท่านสำหรับใครที่โสดอยู่ท่านจะเจอคนรักในที่ทำงานหรืออาจจะเดินทางไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วเจอคนถูกใจในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นคนที่หลักการเยอะหาเงินเก่งนะครับอ่าเป็นคนสติปัญญาดีแต่ข้อเสียคือจะเป็นคนที่คบแบบไม่เปิดเผยหรืออยู่ไกลกันแล้วก็เป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนักเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้แบบดีแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพยังไม่ใช่แต่สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอได้แต่อาจารย์มองว่าในมุมดาวแบบนี้รอในช่วงที่ดีกว่านี้ดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นสำหรับคนโสดส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วต้องระวังทะเลาะกันระวังเลิกลากันในช่วงนี้ครับเพราะศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันมันจะมีปัญหาเรื่องรายได้เรื่องมือที่สามนะครับแล้วก็นะครับตัวท่านนะครับก็โดนดาวเสาร์เล็งพอเลยไปกว่านั้นก็โดนดาวราหูเล็งมันจะทะเลาะกันบ่อยแล้วมันก็จะเบื่อมันก็จะเซ็งจนสุดท้ายมันจะไม่เอากันในช่วงดังกล่าวเพราะนั้นต้องระวังถามว่าด้านความรักจะมีปัญหาถึงวันที่เท่าไหร่จะมีปัญหาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเพราะนั้นสำหรับใครที่มีมีแฟนอยู่ต้องระวังเรื่องความรักช่วงนี้ให้มากๆเลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือจะซื้อสินค้าสนับสนุนรายการก็ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ